明，缤纷明。提起密结岸上情无尽，相思涌心胸。人运姻缘天注定，无缘怎能结缘梦？结缘梦。这杯水酒带雄鹰，多谢得主的真心。回也不见密见面，赶回故安见故人，见故人。
嗯，เจเจียน พบเพื่อนเก่า หมายความว่าเก่าไปใหม่มางั้นเหรอ
ฮะเอ่อ เจ้าพูดอะไรอะ
เมื่อตอนที่ข้ามา มีแม่นางคนหนึ่งมาขอเข้าพบเจ้า ให้ข้าเชิญเจ้าไปคุยกับนางที่สวน <laughs> เกือบลืมเรื่องนี้ไปเลย
เอ่อ มีคนอยากพบข้า ใครเหรอ
ข้าเองค่ะ
แม่นางอ้วน
ได้ยินว่า ท่านจะเดินทางออกจากกูอานไม่รู้ว่า เออแล้วจะกลับมาที่นี่อีกไหม
อ๋อ หลังจากเข้าเฝ้าฮ่องเต้ข้าจะรีบกลับมา
เออ รีบกลับรีบกลับเพราะว่า
เพราะว่าอะไรอะ
เออเพราะว่า เออเพราะว่าคุณชายสาม ท่านบอกเขาว่าเออท่านชอบอยู่กูอานไม่ใช่เหรอ
<laughs> แม้กู่อานจะห่างไกลแต่ก็มีทิวทัศน์ที่สวยงาม ข้า ก็อยากจะกลับมาพักที่นี่อีก
ท่านพูดจริงเหรอคะ
อืม
ข้าขอให้คุณชายสามเดินทางปลอดภัยกลับมาโดยเร็ว ที่กูอานน่ะยังมีอีกคน ที่รอให้ท่านกลับมาอยู่ทุกวัน <laughs>
เออเออเออแม่นางอ้วน แม่นางอ้วน เฮ้ย วางใจ
ไปเถอะ
ไม่กว่าจะถึง
อ่าอีกสองชั่วโมงเนี่ยก็ถึงกู่อานแล้ว
คุณชาย คนขับบอกว่าอีกเพียงแค่สองชั่วโมงเราก็จะถึงกู่อานก่อนมืดแน่
ไม่รู้ว่าหากจือเจี้ยนพบข้า จะเป็นยังไง
ต้องดีใจมากอยู่แล้ว คุณ คุณชาย
ข้ากังวล เรื่องที่กุยฮุยช่วยเราออกมา และถ้าจือหวนรู้ภายหลังว่าเป็นข้า เขาอาจจะโกรธและ ลงโทษกุยฮุยเป็นแน่
นัก ตั้งแต่มาถึงเงียบกุน คุณชายใหญ่พูดเช่นนี้บ่อยครั้งไม่ทราบข้าผิดอะไรร้ายแรงท่านโปรดไขความกระจ่างด้วย
พวกเจ้าออกไปก่อน
ครับ
ครับ